สามวันครบสามเดือนนะพี่
อ๋อเป็น
อืม
ใช่
เจ้าชายนิทราไปสองเดือนกว่า
ใช่ ใช่ครับ
เกือบสามเดือนโรงพยาบาลบางโพ
ใช่ครับ ประมาณ
แล้วเห็นบอกว่ามีผ่าตัดที่สมอง
อืม
ใช่ครับเขาเนี่ยครับหัวแหว่ง
อืม
นะครับ
จากโรงพยาบาล
ค่ะ
เออเดือนแรกอ่ะเขาจะจำใครไม่ได้แม่แม่เขาก็จำไม่ได้พ่อเขาก็จำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วคนในซอยเนี่ยเขามาเยี่ยมก็จำใครไม่ได้
ใช่
ค่ะ
อ่าแล้วเขาจะด่าอย่างเดียวจากเด็กคนนี้นิสัยเขาไม่ไม่มีการด่านะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ด่าใครไม่
อืม
เออ
โวยวาย
เฮียสัตว์เนี่ยออกมาจากปากเขาเลยนะ
อืม
อืม
แล้วก็
แม่เกิดมาเอ็มเขาเกิดมาแม่ยังไม่เคยได้ยินเขาด่าอย่างนี้นะ
แล้วแล้วแล้วก็เวลาเออเขาเขาเอาไปโรงพยาบาลเอ้ยไม่ใช่ไอเตียงโรงพยาบาลมาให้ผมนอนใช่ไหมครับ
ค่ะ ครับ
แล้วคราวเนี้ยอ่าเวลามีคนเข้ามาเยี่ยมเปิดประตูเข้ามาเห็นคนเนี่ยผมจะพูดเลยว่าเปิดประตูมาเขาจะมาฆ่าผม
อืม
เหรอ
เขาจะมาใช่ครับ
คิดว่าเขาจะมาฆ่า
ใช่ครับ
อืม
ทั้งที่จริงๆเขา
ผมก็ เขามาเยี่ยม
เขามาเยี่ยม
โอ
ใช่ครับเขามาดูว่าเป็นยังไงอะไรไงครับ
้ อืม
ผมไม่งงว่าอะไรผมพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม อ่าฮะตอนนั้นก็คือรู้ว่า
อืม ภาพภาพหลอน
ระบบประสาทเขาเขาจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
หมอหมอ หมอเขาบอ
ใช่
คะคุณแม่
กว่า
ไม่ได้เลยอะ
ถ้าเขามีอาการอย่างนี้ตลอด ดูนะอาการสามเดือน
ค่ะ
ถ้าเขามีอาการแบบด่าอย่างนี้ตลอดแสดงว่าสมองเขาไม่กลับมา
โอ
หมอเขาบอกอย่างนี้
้ ค่ะค่ะ
ถ้าเลยสามเดือนไปแล้วถ้าเขาเลิกด่าเนี่ยแสดงว่าสมองเขาจะกลับมา
อ
ก็เลยืมาแล้วทีนี้เขาก็เริ่มปกติ
ม ค่ะ เออดีใจด้วยจริงๆคุณแม่ค่ะ
เออก็ดีใจด้วยอืมนั่นแหละ
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
อืม
แม่ก็เริ่มดีใจเพราะว่าเขาเริ่มเดินได้ความความหวังยังมี
ค่ะ เออค่ะ ดีใจกับคุณแม่ด้วยนะคะอืมปาฏิหาริย์มีจริงนะคุณแม่เนาะอ่างั้นให้คุณแม่ฝากทางบ้านด้วยแล้วกันค่ะ
จ้าจ้า จ้า คือ จ้ะ
อ่า
อ่า คนไหนที่ว่ามีญาติหรือว่ามีลูกมีหลานที่เป็นแบบเนี้ยก็ลองเปิดใจดูว่าเออเผื่อจะเป็นเหมือนน้องเนี่ยจากเดินไม่ได้เขาเดินได้ใช่
ค่ะ
เพื่อ
ไหมอย่างน้อยก็เออ
เพื่อจะเป็นได้ไงอะเขาเป็นอยู่แล้วล่ะคนที่ดูอ่ะ
เขา อย่างน้อยเออไม่ เออเริ่มดีขึ้นเราก็ยังดีใจว่าเออวันไหนที่ว่าไม่มีเราเขาจะได้ดูแลตัวเองได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเออพึ่งตัวเองได้ก็ยังดีใช่ไหมไม่เป็นภาระของไอ้คนอื่นเขาอะอย่างน้อยพึ่งตัวเองก็ยังดีแม่ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะไปอยู่กับเขานานๆมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกสักวันมันไม่มีเราอย่างเงี้ย
จ้ะ
เขาจะได้ ช่วยเหลือตัวเองได้
อ่าฮะ แล้วแม่เจอเอโดซีจากไหน
แม่เปิดในเฟซเนี่ยแหละเคลียร์ไปเรื่อยๆนั่นแม่เห็น เห็นเขารีวิวแม่ก็เลยว่าไอ้หนูดูที่นี่มันมันอะไรเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ตอนแรกเขาไม่สนใจหรอก
ค่ะ
อืมลองลองดูสิลูกว่ามันเนี่ยเนี่ยป่วยมันอ้นเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวแหว่งมันอ้นก็มีนะเนี่ยว่าเอาลองดูสิลูกว่า
อืม อืม อืมค่ะ
หัวแหว่ง
ค่ะ
ก็ บอกเขาอยู่นั่นเขาก็ไม่สนใจหรอก อืม
อืมเป็นเพราะคุณแม่เปิดใจเนาะ
อ่าก็เลยลองดูนะลูกอืมเปิดเปิดใจดูหน่อยว่าเออลองดูสิเขาก็เลยไอ้เนี่ยแม่สมัครไม่เป็นหรอกให้เขาดูเฉยๆแม่ทำไม่เป็นหรอก
ถึงได้มีโอกาส ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อก็ถือว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าเราเปิดใจนี่เองก็ยินดีกับน้องอ้นแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
จ้าจ้า
นะก็เดี๋ยวเราทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ครับ
จ้า
นะก็ก็กับพี่ๆก็จะมาดูแลกันตลอด
จ้า
จนกว่าจะดีขึ้นอ่าโอเค เอเนซี
เยี่ยม
อ่าเยี่ยม
นะชูมือหน่อย
อืม เยี่ยมเออลองเปิดใจนะคะ ถ้ามีญาติมีลูกหลานเป็นอย่างนี้ แต่เห็นที่เขารีวิวมันมีไอ้เส้นเลือดในสมองตีบก็มีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
โอเคช่วยได้ค่ะคุณแม่นะคะขออย่างเดียวคือถ้าเราเปิดใจแล้วก็ทาน
ก็
ใช่
อย่างต่อเนื่อง ค่ะ
ฮึบ ฮึบ
โอ้โหจากเดินไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ใช่เดินไม่ได้ธรรมดา
นี่เริ่มหัดเดินอย่างนี้กี่เดือนละ
ก็ออกตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลตั้งแต่ ใช่ครับ ตั้งใช่ครับอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลก็เขาให้นอนอยู่บนเตียงตลอดเลยครับ
อืม
ออกมาจากโรงพยาบาลก็ประมาณ อ่าสามสิบมกราเนี่ยครับ
มกรา
ออกจากโรงพยาบาลมาแรกๆก็เดินไม่ได้ใช่ไหมคุณแม่
อ๋อ
ใช่ครับ
อืมเอโดซีนี่ดีไหม
ดีครับ ต้องลองครับ เอโดซี